เจ้าเป็นใคร บุกมาในยามวิกาลเช่นนี้
เกาเทียนฉีอยู่ที่ไหน
เวลานี้ท่านไม่สะดวกคงให้เจ้าเข้าไปไม่ได้ กลับไปซะ
อย่าขวางทางข้า
ล่าสุด Channel ของผมได้รับโอกาสให้ได้ลองเล่น Build Playtest ของ Burning Sword Death Sun ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน เกม Action Hack and Slash จากทีมสร้างประเทศไทย Nomadic Games คือผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่า Channel ผมจะมีโอกาสแบบนี้ด้วย ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากเลยครับ ส่วนความรู้สึกหลังเล่นของผม ทางทีมงานบอกผมว่าให้ผมพูดได้ตามใจชอบเลย ไม่ต้องอวย ดังนั้นผมจะจริงใจที่สุด โอเค ขอเกริ่นนำก่อน Burning Sword Death Sun เป็นเกม Action Hack and Slash ที่ได้แรงบันดาลใจจากภาพยนตร์กำลังภายในของจีน โดยตัวเอกคือจางอี้เซียน ประมุขพรรคมารผู้ต่อสู้ออกล้างแค้นให้อาจารย์ของเขา ซึ่งทีมผู้สร้างได้เคยนำเกมนี้ไป present ในงาน Thailand Game Show 2024 และใช่ครับผมไปนั่งดูเขาด้วย ตอนที่ผมดูเขานี่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ก็ไม่เลวนี่หว่า ระบบการต่อสู้อะไรดู solid มีแรงบันดาลใจจากเกมหลายเกม แต่จุดเด่นสุดผมคงยกให้เป็นธีมนี่แหละ มันเหมือนการสานฝันคนชอบดูหนังกำลังภายใน ให้ได้สวมบทเป็นยอดจอมยุทธสุดเท่ และที่เด็ดสุดเกมนี้พากย์ไทยเต็มรูปแบบครับ แถมคุณภาพการพากย์ก็ดีมาก เหมือนกำลังดูหนังจีนกำลังภายในจริงๆ เพียงแต่อันนี้เป็นหนังจีนกำลังภายในที่เราเล่นได้
ประมุขพรรคมารหงเฉิน มีธุระอะไรกับข้าเหรอ
ข้ามาเพื่อล้างแค้นให้อาจารย์หลี่ซวนเหมา
เช่นนั้นเจ้าคือเด็กที่รอดไม่ได้ มาล้างแค้นอย่างนั้นเหรอ
พวกกราฟิกอย่างนี้ผมอาจจะวิจารณ์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ แต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆจากงานภาพก็คือ Art Design มันมีความเป็นจีนแฟนตาซีย้อนยุคที่อ่อนผอยมาก บรรยากาศต่างๆ ใช่ การออกแบบตัวละคร ใช่ คือถึงผมจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านหนังจีน แต่ผมเห็นผมก็รู้สึกเลยว่า เอ้ย แบบนี้แหละ feel เหมือนหนังจีนที่เคยดูเลย แต่มันก็มีอะไรตะหงิดตะหงิดนิดนึง แง่หนึ่งก็เรื่องแอนิเมชันที่ดูมีความแข็งนิดนึง แล้วก็ใน cutscene ผมมักจะเห็นสายนู่นสายนี่คลิปผ่านตัวละครตลอดเลย แต่ผมก็ลืมไม่ได้ว่านี่ไม่ใช่เกมเต็มครับ อันนี้เป็น Build Playtest ข้อเสียที่ผมพูดสามารถถูกแก้ไขได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะในเกมเต็ม ในส่วน gameplay ตัว Build Playtest ที่ผมเล่นจะเป็นเนื้อหาช่วง prologue ของเกม แต่ว่าหลังจากเล่นจบนี่ผมขอบอกเลย เฮ้ย มีของนี่หว่า Gameplay เป็น Hack and Slash แต่ก็มีองค์ประกอบจากเกมอื่นมาด้วย ที่สำคัญเกมนี้ไม่ใช่ Dark Souls Clone นะครับ เกมนี้ผู้เล่นไม่มีstamina ผู้เล่นสามารถวิ่ง สามารถโดด สามารถหลบกี่ครั้งก็ได้ การโจมตีหลักก็มีความหลากหลายอยู่ ตัวของจางอี้เซียนจะมี skill tree มี moveset มี combo มีท่าดัชนีเป็นท่ายิงระยะไกล ที่ผมบอกเลยว่าผู้เล่นต้องใช้ให้คุ้ม ฟันมั่วอย่างเดียวบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน โดยผู้เล่นจะมีหลอดป้องกัน ซึ่งมันจะเป็นเกจพลังกระบี่ด้วย โดยเกมนี้ผู้เล่นสามารถป้องกันและ parry ได้ ถ้าผู้เล่นโจมตีศัตรูหรือ parry ตรงจังหวะ เกจป้องกันจะเพิ่มขึ้น ถ้ากดป้องกันหรือ parry ไม่ตรง เกจป้องกันก็จะลด และถ้าหมดหลอด ผู้เล่นมีโอกาสเสียหลัก เปิดช่องให้โดนตีสวนได้ แต่ศัตรูก็มีหลอดป้องกัน ผู้เล่นสามารถทำศัตรู guard break ได้ด้วยการโจมตีไปเรื่อยๆ และถ้ามัน guard break ผู้เล่นจะสามารถดูดลมปราณได้ การดูดลมปราณนี่ถือเป็น mechanic หลักของเกมเลย เพราะมันใช้ทั้งฟื้น HP ทำ damage และฟื้นค่าดัชนี ที่สำคัญเกมนี้ไม่มียาเพิ่ม HP นะครับ ถ้าอยากเพิ่ม HP ต้องสู้ ต้องดูดลมปราณ เป็นการผลักดันให้ผู้เล่นสู้ ให้ผู้เล่นดูดลมปราณเพื่อเอาชีวิตรอด อารมณ์เหมือน Glory Kill ของ Doom ผสมการทำลายการ์ดของ Sekiro เลย และผมขอบอกเลยเอฟเฟกต์ตอนดูดลมปราณโคตรเท่โคตร cool ส่วนดัชนีก็ไม่ใช่ท่ายิงทั่วไป มันสามารถทลายค่าป้องกันศัตรูได้ไวมาก เพียงแต่มันก็มีใช้จำกัด โดยแถบสีฟ้าใต้หลอด HP จะเหมือนกระสุน ถ้าหมดก็ยังยิงได้ แต่แลกกับค่า HP มันทำให้เกิดความเสี่ยงระหว่างเล่นว่าจะยอมยิงต่อไหม เสีย HP แต่ทำลายการ์ดศัตรูได้อะและอย่างที่ผมบอก move หลายท่ามีประโยชน์ของมันเอง อย่างฝ่ามือมารอัคคี ใช้ทลายโล่ แต่แลกกับค่าดัชนี
ฝ่ามือมารอัคคี
และถ้าเกจป้องกันเต็ม ผู้เล่นสามารถเปิดใช้กระบี่โลกัน จุดไฟขึ้นที่กระบี่ และเพิ่มพลังโจมตีให้มากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือบอส ที่ผม underestimate มันหนักมาก มันยากกว่าที่คิดเยอะ อย่างไอตัวนี้ผมตายซ้ำตายซากมา 4-5 รอบ มันตีแรงและเก่งเอาเรื่องเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วง ไม่มีการลงโทษผู้เล่นหลังตาย ถ้าตายก็รี checkpoint ซึ่งการสู้บอสที่คือผู้เล่นต้องเก่งจริง แม่นจริง อ่าน moveset ของมันให้ออก ดูจังหวะหลบจังหวะ parry ดีๆ และทำให้มัน guard break ให้ได้ เพื่อดูดลมปราณ โดยเฉพาะ last boss ของ Prologue เกาเทียนฉี ผมสู้กับมันมาเกือบชั่วโมง ล้มลุกคลุกคลานบ่อยมาก ตายซ้ำตายซาก แต่มันก็ทำให้ผมเปลี่ยนแท็กติกการสู้ตลอด อย่างผมโดนไอ้เข็มบ้านี่ปักตายหลายรอบ รอบต่อมาผมลองกด parry ดู หาวิธีรับมือได้ละ ซึ่งถ้าเป็นการโจมตีสีเหลือง ผู้เล่นจะสามารถ parry และสวนได้ แถมท่าสวนบางท่าคือโคตรมหาเท่เลยแบบ อ่ะ ดูเลย ไม่ใช่แค่นั้น การสู้กับเกาเทียนฉีทำให้ผมต้องจับจังหวะ i-frame เป็นจังหวะแอนิเมชันที่ผู้เล่นจะไม่โดน damage ในกระบวนท่าวายุคุ้มคลั่ง ผู้เล่นจะมี i-frame และผมใช้จังหวะนี้หลบการโจมตีแบบเนียนๆบ่อยมาก ช่วยหลบท่าเข็มพายุนี่หลายครั้งมาก แล้วบอกเลย กว่าผมจะปราบมันได้ เหนื่อยเอาเรื่อง แต่มันก็เป็นชัยชนะที่ผมโคตรยินดี ถึงอย่างนั้นผมว่าระบบ parry เกมนี้ยังแปลกๆอยู่ เริ่มแรกผมรู้สึกว่าการกด parry มัน delay แปลกๆ ผมทดลองกด parry กับเจ้าบอสตัวนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่า parry window เกมนี้มันโหด กดตรงจังหวะยาก แต่พอสังเกตแอนิเมชันตอนกด parry ผมเห็นความ delay บางทีกดตรงจังหวะแล้ว แต่ parry ไม่ติดเพราะมัน delay เทียบกับการกดหลบ เวลากดหลบนี่ปุ่มตอบสนองดีมาก กดปุ๊บหลบปั๊บไม่มี delay คือผมอาจคิดไปเองก็ได้ แต่ก็อยากให้เขาแก้ไขหน่อย แล้วก็ส่วนระบบการ parry ผมอยากให้เขาให้รางวัลจากการ parry มากกว่านี้ เพราะว่าการทำ guard break ในเกมนี้คือต้องโจมตีอย่างเดียว parry มีไว้เพิ่มค่ากระบี่โลกันเท่านั้น แถมเวลา Perfect Parry สีเหลือง การสวนก็เป็นการโจมตีธรรมดา ค่าป้องกันเพิ่มขึ้นนิดเดียว มันเลยรู้สึกไม่ค่อยคุ้ม เป็นไปได้ผมอยากให้ค่าป้องกันตอน parry สวนมันเยอะกว่านี้ ผมว่ามันจะทำให้การ parry คุ้มค่ากว่านี้เยอะเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เขาปิด Quick Time Event ได้อะ ทั้งหมดนั่นก็เป็นความรู้สึกของผมจากการเล่น Playtest ครับ รวมๆสนุกกว่าที่คิดเยอะเลย โดยเขาจะปล่อย demo ตัวใหม่ในงาน Steam Next Fest ช่วงเดือนมิถุนาปีนี้ ใครสนใจก็อดใจรอได้เลย
Burning Sword Death Sun ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน